สวัสดีครับ เด็กชายธีธนสาร จอมประดิษฐ์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งทับหนึ่ง ฝึกอ่านเขียนคำแม่กอกา พออาพา ชออูชู นออีนีไม้เอกนี่ ขอเอาเขา มอเอือเมือไม้เอกเมื่อ หอไอไหไม้โทให้ เมื่อให้ ภูผา พออูภู ผออาผา ภูผา บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ทอทะนอแนะ ทะแนะ ตออัวตัว ตอโอโต ตัวโต ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ฝึกเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กง ชออางอช้างไม้โทช้าง หออางอหาง จออูงอจูง ฝออูงอฝูง ขอองอของ ยอแองอแยง ไม้เอกแย่ง สอเอียงอเสียง รอองอลอง ไม้โทร้อง เสียงร้อง สอองอสอง ขออางอขัง ไม้โทข้าง สองข้าง กออางอกาง มออุงอมุง ไม้โทมุ้ง กางมุ้ง กอรออุงอ กรุง ไม้จัตวา กุ้ง กรออิงอกลิง ไม้จัตวากลิ้ง กรุงกลิ้ง วออิงอวิง ไม้เอกวิ่ง ขอแอะ ขอแองอแข็ง ไม้เอกแข่ง วิ่งแข่ง ฝึกอ่านคำที่เขียน คำที่มีตัวสะกดแม่กน กออินอกิน ดออินอดิน ขอแอนอแขน งออานองาน รอเอียนอเรียน ปออนอปอน ไม้โทป้อน ชออือนอชืน ไม้โทชื่น บออานอบาน ชื่นบาน บออานอบาน ไม้โทบ้าน รอเอือนอเรือน บ้านเรือน พอเอือนอเพื่อน ไม้เอกเพื่อน รอเอะนอเล่น ไม้เอกเล่น เพื่อนเล่น ชอเอะนอเชน ไม้เอกเช่น กออะนอกัน เช่นกัน ฝออะนอฝัน หอวออานอหวัน ฝันหวาน ฝออึ ฝึกอ่านเขียนประโยค ช้างกินดินโป่ง ภูผาไม่กินดินโป่ง เพื่อนช้างวิ่งไปทันที เสียงกระพรวนดังกรุ้งกริ้ง หน้าร้อยสิบเจ็ด ฝึกอ่านอ่านคล่องร้องเล่น ดินโป่ง ภูใบใบโบกใบบัวเดิน เดินทั่วในป่า ไปกับภูผาเดินเที่ยวเพลินใจ เจอกองดินโป่งตัวเก่ง วิ่งใส่ดูดกินชื่นใจ อร่อยจริงๆ อิ่มแล้วหันมา ภูผาอย่าวิ่ง รสดีจริงๆ กินอย่างพวกเรา ภูผาชอบใจ ไม่กินหรอกเจ้า เพราะคนเขาไม่กินดินโป่ง